เขาจะมาตามล่าสูตรไข่เจียวจ้ากัน
ไม่ ไม่
เออวันนี้คุณแต่งตัวเท่จังอะ
เฮ้ย
เท่จัดเลย
เฮ้ยเฮียเหมือนโจรเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มึงก็เตี้ยไป
กลับมาอีกแล้วนะฮะกับแก๊งแบน Let's go man คือวันนี้ เรามีงานที่ผมฟิตเลยวันนี้เรามีงานที่นครนายก
ปิด
เราก็เลย
อืม
มาถึงเราถึงองครักษ์แล้วไงเราก็จะแวะไปหาที่บ้านสวนเขาหน่อยไหมไปหาให้คุณเท่งก็ทำอะไรให้กินหน่อยไหม
เออ
นะไหนๆเราก็มีงานที่นครนายกแล้ว
หรือว่า
เดี๋ยววันนี้จะเปิดรายการใหม่ด้วยแก๊งเชฟ
นี่
นี่แล้วเดี๋ยวพร้อมกับพาทัวร์ บ้านสวนเอ๊ะ
นี่
เป็นไง
โอเคไปนั่งคุยกับพ่อกัน
ไปนะไปเออเดี๋ยวไปเขาอะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมมาเพิ่งตามมาวันนี้วันอาทิตย์นะฮะตลาดเท่งเปิดแล้วนะครับใครจะไปก็ยังไม่ปิดนะบอกเฉยๆ ไปไปไป ถึงแล้วนะครับบ้านสวนนี่นี่นี่ให้ให้แนะนำบ้านบ้านสวนหน่อยครับที่นี่มีผลไม้อะไรบ้างครับพี่เป้ย
ครับพี่ก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนนะนี่คือพ่อบ้านที่นี่นะฮะก็จะบอกว่าไม่มีอะไรมากมายนี่คือมะยมชิดกับมะปรางอันนี้คือมะปรางทำให้เนื้อหวานอันนี้
แม่บ้านแม่บ้านมาแม่บ้านเดินมา
สวัสดีค่ะอันนี้อ่ามะปรางนะคะอันนี้มะยมชิดค่ะรวมรวมกันนะคะตอนนี้ยอดผลผลิตของเราเยอะมากและมีทุเรียนอีกเดี๋ยวเราไปตามไปดูทุเรียนด้วยนะ วันนี้เก็บเยอะมากค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเท่งใช่ไหมวันนี้
เดี๋ยวเจอที่ตลาดเท่งเถิดเทิงนะจ๊ะกับขนมจีนแม่มาลาค่ะ
โอเค
ช่องสิบแปดเวิร์คพอยต์นะคะช่องสิบแปดเวิร์คพอยต์นะคะ
ช่องแปดว่าพอช่องแปดเหรอ
อ๋อช่องอะไร
ยี่สาม
อ๋อยี่สิบสาม สวัสดีค่ะ
ถึงว่าไม่ได้เข้าสักที
อืม
บทเรามาเรามาแบบช้าไปนิดนึงไงเราไม่ได้เห็นแบบกรรมวิธีเออการทำ
กรรมวิธีไง
สำหรับใครที่จะมาตลาดเท่งไฮโลอะไรข้างหลังไม่มีแล้วนะไฮโลก่อน
ย้ายมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
จะสามยาวอยู่หน้าแล้ว
อ๋อ
คนนี้เอาได้นะ <laughs> คนนี้ตัวเขย่า นู่นนู่น
นู่นนู่นนู่นตัดตัด
มาเดี๋ยวผมพา
หาดีกว่า
ม่วงอยู่ไปถ่ายรูป
ไหนไหนไหนพ่ออยู่ไหน
นี่นะตัดมะม่วงเลย
ไหน
เห็นแต่เห็นแต่รูปส้มโออยู่ไหนไหม
นี่นี่
ไปไปไป ไหนอ่ะ
ร่มรื่นเลยนะ
อ๋อโอ้โหดูดิ ยืนข้างศาลเลยนึกว่าเจ้าที่ ยืนตอนมืดๆนี่ไม่ได้นะ
โอ้โห
พ่ออันนี้ไอเอากลับไอไปกินได้ยังไหนจะเอาไปฝากเขา
ได้เลยลูก
เนี่ยได้แล้วเหรอฉีดได้ฉีดยาปะ
ไม่ได้ฉีด สวนเราไม่ได้ฉีดยาเลย
นี่ส่วนเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเมญ่าขา มานี่หน่อยค่ะ เมญ่าแนะนำบ้านสวนหน่อยค่ะมีอะไรให้เพียงดูบ้างเพียงไม่เคยมาเลยเมญ่ามาบ่อยอ่ะ มันมีอะไรบ้างคะเมญ่า
มันมีมันมีมันมีหกเอาไม้อยู่อยู่ตรงนี้
ไหนผลไม้เหรอคะมันมีที่ไหนบ้างเมญ่าพาไปดูที่นอนหนูหน่อยดิหนูนอนตรงไหน
ก็หนูนอนข้างบนตรงนู้นน่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาขึ้นขึ้นไปดูข้างบนไหม เราพาขึ้นไปชมข้างบนกันหน่อยไหมบอกท่านคุณผู้ชมขาไปดูข้างบนกันไหมคะบอกกัน
หนูเคยเจอตุ๊กแกอยู่ข้างบนเลย
ตุ๊กแกเลยเหรอตัวสีอะไรคะ
ใช่ หนูหนูสีเทา
สีเทาเหรอ
สีเทาแต่แต่แต่ผสมกับกับ ผสมกับครีมอ่ะ
ผสมกับสีเขียวสีครีมเหรอ
ใช่
คุณดูดิ เหมือนคนสวนอะ <laughs> ลูกบ้านผมไม่ไม่ต้องมีคนสวนมีอะไรนะดูดิ เออ ยาเยอะเนี่ยเนี่ยจากที่มันเต็มเต็มก็ถอนออกหมด <laughs> เออเอาดูดิไปงั้นเดี๋ยวหนูพาเพียงขึ้นไปดูที่หนูนอนหน่อยที่ที่เมญ่านอนหน่อยแล้ววันวันนี้เมญ่าจะไปเข้าไปเข้าไปขายของป่ะคะ
ใช่
ใช่ไหมโอเคป่ะเดี๋ยวเมญ่าพาขึ้นไปดูที่นอนบนห้องหน่อยเดี๋ยวพาขึ้นไปทัวร์บ้านบ้านสวนข้างบน
ใช่
บ้านหลังหลังนี้เขาประมาณอยู่ประมาณประมาณหกซื้อมาประมาณหกปีนะผมมามาประมาณครั้งสองครั้งได้ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแมลงกับตุ๊กแกไงมันเยอะไหนแม่ย่านอนตรงไหนคะ อ๋อนี่นี่เดี๋ยวพาขึ้นมาดูห้องห้องแม่
นอนฝั่งนี้
อ๋อแม่ย่านอนตรงนี้
อืม
นี่ป๊าป๊าแม่ย่าใครไม่เคยเห็น
ไม่ย่านอนกับเจเจลิน
<laughs>
ปกติย่านอนกับเจเจลิน
นั่นเหรอคะ
ตรง ตรงไม่ใช่เตียงนะ ข้างล่างตรงเนี้ย
อ๋อแม่ย่านอนกับเจเจมีตรงนี้เหรอคะแล้วพ่อจ๋าฮิมินอนไหนคะ
ชีวิตต้องนอนห้องนี้
อ่าเข้ามาดูดิ
พี่เฮงทำไมห้องสวยเหมือนเหมือนเหมือนพี่เฮงเลยอ่ะ
ห้องอะไรคะ
ห้องสวยเหมือนพี่เฮงเลย
ห้องโสดห้องโสด <laughs> ขอเก็บของก่อน
ทำไม ทำไมห้องพี่เฮงไม่สวยจะบุกขนาดนี้น่ะ
<laughs> สกปรกอะไรเขาเรียกว่าเป็นห้องคนโสดไง
เขาสวยอะไร
คนโสดไงคนโสดไม่มีแฟนเขาก็จะแบบห้องต้องสกปรก
ห้องโสดห้องคนโสด
เมย่าบอกว่าห้องคนโสดแบบพี่เฮงเลยห้องโสดบอกห้องโสดแล้วจะรกไงใช่ไหม โอ้โหห้องคนโสด นี่มานี่นี่ให้ผมให้ดูรูปนี้
ให้ดูนะ
นี่ อันนี้ใคร
พี่หญิงทำไมพี่พี่หน้าเหมือนเหมือนพี่คอยเลยอ่ะ
หน้าเหมือนพี่พลอย <laughs> ให้คนขึ้นให้ดูนะหลายๆคนเขาจะบอกว่าผมหน้าเหมือนพลอยจริงไหม
อืมใช่
จริงไหมอ่ะลองขึ้นให้ดู
ขึ้นตรงไหน ไม่เอาไม่เอาตรงนี้
อ่ะ คือบ้านผมที่ผมแบบไม่ค่อยได้มาเพราะว่าผมแบบรู้สึกว่าบ้านบ้านไม้มันค่อนข้างน่ากลัวด้วยแหละ ไม่ค่อยชอบ
ผมว่าสิ
ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่
ไม่ได้นอนกับป๊าป๊า เดี๋ยวไม่อยากไปเก็บของไว้ให้นะ
ไม่อ่าวันนี้วันนี้เอางี้ดีกว่า เมญ่าพาพี่เฮงไปเดินเก็บผลไม้หนูเคยไปเดินเก็บตรงไหนบ้างผลไม้ฮะบอกกล้องไหม
เคยเคยไปเก็บเคยไปเก็บที่สวนดอกตรงตรงนู้นอ่ะ
ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่แล้วหนูเก็บเก็บเยอะเอาไปให้หมามาแล้วก็เอาไปกิน
อ๋อ
แล้วก็ล้างก่อน
โอเค
ของของพ่อจ๋า
ใช่เหรอ
เบ อุ้ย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 
ข้างไหนรถพ่อจ๋า
นี่แหละคนรถพ่อจ๋า ดู ดูรอยแตกรอยแตก
ไหนเมญ่า
ดู รอยแตกตรงเนี้ย รอยแตก
ใครทำเมญ่าทำเหรอคะ
รอยแตกมาดูมาดูรอยแตกแฟชิมิไม่ดูแลเลยแฟชิมิไม่ดูแลเลย
อ๋อแฟนจิมี่อ๋อพ่อจ๋า
ไม่ดูแลเลย
อ๋อไม่ดูแลเลย
รักษารถไม่ดีเลยรักษารถไม่ดีเลย
โอ้บ่นบ่นไปไปไปวิ่งไปดูไอ้ทุเรียนหน่อย
เดี๋ยวยายต้นสูงแล้วพี่นะเอาไม่ถึงแล้วไม่เหลือ
ไปดูทุเรียนดูมันอยู่ตรงไหน
โห มันพลาดเลย
ไปไปไปพา พาไปดูพ่อจ๋าเลยพ่อจ๋าไปไหน
พ่อจ๋าอาจารย์เหมอไปไหนอะ
เดินเหมือนที่ไหนอ่ะ
เดินเหม่อแล้วคุยกับเขาหน่อย
เดินธรรมดาเลยแหละ แล้วจะพาไปดูเลย
พาไปดู
เขาจะพาไปดูทุเรียน
พาไปดูทุเรียน
ต้นทุเรียนอยู่ไหน โอ้ยอันอันนี้ต้นเราไหมเนี่ยพ่อเนี่ยใช่ป่ะอันนี้อันนี้มะยงชิดป่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่นี่มะปราง
อันนั้นต้นมะยงชิดอยู่ไหนจะเอากลับบ้านด้วย
เนี่ยหนูพาไปดู
มะยงชิดเหรอ
หมดแล้วเหรอ
โอ้นี่ไงมะยงชิด
เดี๋ยวหนูพาไป
อ๋อ
ไอ้นี่มันมะปราง
เดี๋ยวหนูพาไปดู
นี่ผมมาเรื่องมะปราง มะยงชิดหมดรุ่นไปแล้ว
หมดไปแล้วขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ไหนอะ
ทุเรียนทุเรียนลูกเป็นยังไงหนูรู้ป่ะเนี่ย
แบบมันแหลมแหลมอะ
โอ้ยระวังหลุมมันแหลมแหลมเหรอคะ
แหลมแหลมแหลม แต่เหมือนไม้น่ะ ไม้ที่ฟัน
อ๋อ ทุเรียนมันแหลมแหลมเหมือนไม้จิ้มฟันนะทุกคน
มันไม่ได้อยากไปเชื่อไอติมอะ
นี่ไง
อ่าเดี๋ยวเพลงไปเรียกเดี๋ยวเพลงไปเอาไอติมให้โอเคเป็นหนึ่งไหนไหนไหนทุเรียนนี่ไงลูกเล็ก ใช่ไหม
แต่มันมันเพิ่งเข้ามาจากแม่นะ
มันเพิ่งคลอดมาจากแม่นะลูกนี้ใช่ไหมคะบอกบอกได้ว่ามันเพิ่งคลอดมา
ใช่เราเราห้ามกินเด็ดขาดเพราะมันเป็นแม่ของสัตว์ ไปเราขอไปซื้อไอติมอ่ะ
อ๋อ ห้ามกินเด็ดขาดเดี๋ยวพาแม่ย่าไปซื้อไอติมก่อนมามามา
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
อ่ะรีวิวรีวิวสินค้าหน่อยเร็วเร็วเอาไปขายตลาดตลาดไหน
รีวิวหน่อยอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยบาท
สองร้อยเลยเหรอ สองร้อยทำไมแพงจังคะ
เรียกอะไรหวานไหม
ก็ยังมันแพงเลย
ลูกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรคะ
ลูกหนูไม่รู้ว่าลูกอะไร เนี่ยมันเยอะ
ลูกไอ้มะปราง
แล้วฟานเดี๋ยวไม่ต้องไปใส่อีก
อันนี้หวานอันนี้ อันนี้อันนี้มะปราง
ปิ้ว
อ๋อมี
ต้นเนี้ยต้นเดียว
วันนี้อยู่รายการแกงเชฟครับผมจะมาเข้าครัวที่นครนายกวันนี้มาได้เข้ามาดูเลยว่าคุณเท่งเขาทำเมนูอะไรวันนี้เราจะมากินข้าวฝีมือคุณเท่งแล้วเราจะไปล่าสูตรไข่เจียวจ้านี่
นี่
ปะ เขาจะมาตามล่าสูตรไข่เจียวจ้ากัน
เอาเลย
นี่ตามล่าสูตรไข่เจียวจ้าคุณมาดู
ตำนาน
ไม่ไม่มีอะไรมากเลยแค่ใส่ผงชูรสให้มากกว่าอย่างอื่น
เนี่ยมันก็เนี่ยมีต้มเลย
เป็นอะไรวะต้มอะไร
ต้มเลือดหมู
ต้มหมูทำไข่เจียวนะแต่เขาอยากกินไข่เจียวด้วย นี่ร้อยพ่อทำไข่เจียวให้ เฮ้ย โอ้ยเสียงอะไรอะทีเนี้ย
โอ้
เครื่องกรองน้ำอ๋อนึกว่าเสียงตุ๊กแกเครื่องกรองน้ำ
โอ้
หลอนหมดแล้ว ถึงจะได้ยินมาเสียงมันแบบแก๊ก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 พวกนั้นเสียงตุ๊กแก สูตรมันก็จะไม่มีอะไรมากสูตรอะมันก็จะมีพวกเด็กไทยเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้นะไม่มองเลย
ตอนนี้อยากกินมะเขือเทศยังมีไม่มีมะเขือเทศ ไม่ใส่
เอาอยากกินแล้วไม่ถามเลยว่ากินหรือเปล่า ดูดิ อ๋อใส่ก่อนเลยเหรอเนี่ย แล้วไม่กินมะเขือเทศด้วยอ้าวแต่ว่าใส่ไปแล้ว
ต้องกิน
ต้องกิน
คุณรอกินเลยนะ
หิวไง ตั้งแต่กรุงเทพแล้วเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าเหมือนว่าธรรมดานะ
แล้วมันธรรมดาไหม
ธรรมดา ธรรมดาเหมือนเดิม สูตรหลอกลูกค้าไข่ใบเดียวนะขี้เอา
อ๋อบางเฉียบเลย
บางเฉียบ <laughs> ดูดิไข่ใบเดียวน่ะ ไม่ที่ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนเป็นไข่คั่วเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณดูด้วย คุณดูด้วยที่เปลี่ยนเป็นไข่คั่วเนี่ยจากไข่เจียวจ้า มันติดกระทะมันติดกระทะ เสียฟอร์มเลยจากไข่เจียวเป็นไข่คั่วแล้วดูเนี่ย
ไม่ ไม่
ว่าให้มันโหล เนี่ยมุกไง
อันนี้มุงไง
นี่ นี่ไง บ้านบ้าน ตอนแรกจะเป็นไข่เจียวจ้า
ตอนเนี้ย
อะไรคุณก็ดูเลยแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเมนูเฉยเลย ตอนแรกจะบอกเป็นไข่เจียวจ้าเปลี่ยนเมนูเฉยเลยพอติดพอพอมันติดกระทะปุ๊บเปลี่ยนเมนูเลย
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ถือว่า ทำได้ดีค่ะ
ไม่ ไม่
ครับนี่ นี่ไง เมนูคุณเท่งเขา คือแบบว่ามัน exclusive ตรงที่ว่าผมแบบนานๆทีผมจะได้กินไง เพราะผมไม่ค่อยได้กินข้าวบ้านอันนี้ทำเองหมดเลยนะไข่ต้มเลือดหมูหมูทอด ไข่เจียวจ้า
อันนี้สูตรในตำนานเนี่ย
สูตรในตำนานเลยติดกระทะ
ไม่ ไม่ ไม่
อ่านั่น
ผมได้หมดอะสำหรับผมอะไข่ตัวนี้ตายสองเดือนเอาแล้ว
มาเยอะมีประวัติอีกอะ
มาแล้ว ใครชอบแบบว่าให้มาทำคลิปที่บ้านสวนหรือว่าอยากแบบใครเห็นอะไรแล้วแบบอยากให้ทำอะไรก็บอกได้เลยนะแบบให้พิมพ์มาเราก็จะมาทำให้ เรื่อยๆอันนี้อาจจะยังไม่ทางการเท่าไหร่เดี๋ยวไว้เรารอเป็นแบบว่ามีโอกาสดีๆรอทำที่บ้านวันนี้แบบผมไม่ได้บอกเลยเพราะว่าผมมาโอกาสนครนายกพอดีแล้วจะกินข้าวก็เลยแบบจัดถ่ายแก๊งเชฟกันเลย เดี๋ยวไปเจอแก๊งเชฟกันที่บ้านที่กรุงเทพ แล้วเราจะแบบว่าเราจะไปเดินหาวัตถุดิบกันนะกับพ่อนะชวนเขาไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากดูแบบนั้นก็ รอดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบว่า ทัวร์หาแบบว่าของกินแล้วเราก็จะไปทำกัน ตกลงมันคือไข่อะไรเนี่ยพ่ออันนี้
ไข่ไก่
ไข่ไก่ วันนี้ก็ แก๊งเชฟ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ครั้งหน้าที่บ้านแก๊งเชฟที่บ้านเดี๋ยวแบบไปแบบจัดเต็มขอให้เราแบบรอมีวัตถุดิบขอให้ของครบกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มเป็นคลิปแบบคลิปเต็มรายการแก๊งเชฟให้นะครับเป็นแบบว่า
ไปเดินต
พ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยตามสไตล์แบบว่าเข้าครัวกันที่บ้านโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วแล้ว อาจจะมีแบบคุยประวัติพ่อไง
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ย
เออคนเขาอยากอยากอยากรู้อยากอะไรเยอะอยู่นะ
ภายใน เพียงเพียงแค่แค่รู้ว่า เล่นลิเกกี่ลำล้อ อะไรเงี้ย
อืม
แต่รายละเอียด detail มันเยอะ
มันเยอะไปกว่านั้นอีกใครอยากฟังใครอยากฟังรายละเอียด
อืม
detail ที่เรื่องเล่าแบบบางคนอาจจะเห็นแค่ว่า
เอาเป็นเอาเป็นตอนตอนตอนไป
อ่าเอาอย่างนั้นดีกว่า
เราเราเล่าทีเดียวไปมันยาวไม่จบหรอก
ได้งั้น อาจจะเป็นช่องของพ่อเขาเลยโดยตรงเลยแต่ว่าอาจจะมีมาแจมๆช่องนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำของเขาแล้วแหละเดี๋ยวรอให้เขามีเวลาก่อนก็ฝากไว้เลยนะครับ
อืม เชื่อเชื่อไหมใครเชื่อแบบว่า พ่อออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสามนะ
นี่แหละเกริ่นไว้เลย
ออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสาม ไปอยู่อีสาน สี่ปี อยู่ใต้หกปี แล้วไปอยู่กรุงเทพยาวเลย
อ่ะใครอยากฟังแบบว่าอันนี้คือก่อนที่จะมีมีลูกก่อนที่จะเข้าวงการก่อนที่จะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะเล่นตลกอีกใช่ไหมวะ
เออ ใช่ ก่อน
ใช่ไหมก่อนอีกอันนี้ใครอยากฟังจากเบื้องลงเบื้องลึกอะไรก็กดติดตามเราไปเลยนะครับแล้วใครอยากให้ทำอะไรก็ แบบบอกกันได้แล้วเราจะถ้าเราทำได้เราก็จะทำให้นะครับเดี๋ยวเรา
ติดตามติดตามด้วยติดตามแต่อย่า
กดติดตามไว้
แต่อย่าอย่าจี้ตูดแล้วกันเอออันตราย
เดี๋ยวมันจะจิ้มเอาโอเคครับทุกคนเจอกันครับกด subscribe กดแชร์กดไลค์กันให้ด้วยนะครับจะจะกี่หมื่นไลค์ก็ได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องด่ากูเยอะด้วยนะฮะ เพราะว่าแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกชินแล้ว
หน่อยหน่อยหน่อย
สวัสดีครับ หน่อยหน่อย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ